ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะไปเก็บสีกันนะครับผม ไปเก็บสีประมาณสามชิ้นนะฮะว่าให้มันสวยนะครับ วันนี้เราเดินทางไกลนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ไปที่ชลบุรีนะครับ ไปเก็บสีนะครับ โอเค เดี๋ยวรถอยู่ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราตัดเข้าไปที่รถเลยปะโอเค
นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่เส้นสุวินทวงศ์นะครับผมกำลังจะไปออกฉะเชิงเทรานะ อีกอีกประมาณไม่นานก็ถึงฉะเชิงเทรานะครับผม ก็ตอนนี้เกจความร้อนปกตินะผมก็คอยดูตลอดนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศรอบรถและฝนตกด้วยนะ ก็ขับเร็วไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ฝนตกมากเลยนะครับ ตอนนี้เราใกล้เข้าฉะเชิงเทราแล้วนะครับผม ตอนนี้ฝนตกมากนะครับ คือขับนี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราคงเก็บบรรยากาศรอบรอบข้างไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนตกมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปใกล้ๆถึงนะฮะ โอเคครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้ฝนหายตกแล้วนะครับ ก็มันมันไม่ได้หายหรอก มันอยู่อาจจะอยู่คนละโซนกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงฉะเชิงเทราเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ก็ขับยาวๆนะฮะ ตรงไปที่ชลบุรีต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใกล้ๆถึงแล้วเดี๋ยวเราถ่ายอีกทีนะครับ นะฮะ ก็วิวก็อันนี้ให้ดูวิวรอบข้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปรีวิวอู่ที่เราจะทำสีนะครับ โอเคปะโอเคนะครับ ตอนนี้เราถึงที่อู่นะครับผม อู่พนัสนิคมนะครับ ชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับ นี่นะครับ อู่นี่นะครับผม ก็เรามาทำสีรถนะครับ ตอนนี้เราซื้อสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราขัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะพ่นกันนะครับ ก็ที่มีมีสีก็มีตรงนี้นะครับ มีสีตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ มันซีดขาวๆนะครับ มันอาจจะดูไม่เห็นในกล้องนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเล่านะครับว่า ทำยังไงขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะอัดคลิปไว้เรื่อยๆนะ ก็ที่นี่นะครับอยู่พนัสนิคมนะครับแยกเนินหินนะ ก็ ก็จะเป็นปั๊มข้างหน้านะครับก็รอบๆก็อยู่แถวอู่อยู่แถวนี้นะครับใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับ ก็เนื่องจากฝนตกนะครับผมทีนี้เราไม่อยากพ่นเพราะว่าเดี๋ยวสีจะพองนะครับก็ได้ฝั่งเดียวนะครับตอนนี้เราก็เก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะพ่นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เช้าวันที่สองนะครับ เราได้พ่นเรียบร้อย เราได้พ่นรองพื้นนะครับเช้าวันที่สองนะครับเราได้พ่นรองพื้น เดี๋ยวเราพ่นสีต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ ลงพ่นรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ พ่นรองพื้นเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว อีกสักพักเราจะพ่นลงสีนะครับ นะครับผมเราจะพ่นลงสีนะฮะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะ ก็ตอนนี้เราทำสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ชมรอบคันนะครับเราทำประตูสองฝั่ง นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าใช้เท่าไหร่บ้างนะครับราคาเท่าไหร่บ้างสำหรับการทำเองนะครับ เราก็ทำประตูทั้งสองฝั่งอันนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่บอก มันก็เนียนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งครับผม โดยรวมสวยนะครับ โอเคก็ เราได้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมาบอกนะว่าใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกนะฮะสีผสมนะครับสีผสมประมาณ กระป๋องผมให้เขาผสมนะแล้วเขาให้เขาเทียบเอ่อสีเรานะครับประมาณห้าร้อย นะครับแล็กเกอร์แล้วก็ มีรองพื้นนะครับรวมไปประมาณพันหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อสีดำด้านด้วยนะครับประมาณพันหนึ่งร้อยนะครับสีดำด้านกระป๋องห้าสิบบาทนะครับประมาณนี้แล็กเกอร์ประมาณสองสามร้อยประมาณนี้แล้วก็รองพื้นกระดาษทรายนะครับผม ก็ใช้ประมาณนี้แค่นี้แหละนะครับก็ในการทำนะฮะอย่างแรกนะครับขั้นแรกเลยก็คือต้องขัดก่อน ขัดก่อนนะครับให้มันมันเรียบนะพอขัดปุ๊บ ค่อยลงรองพื้นนะครับผม อีกอย่างมันต้องมีอุปกรณ์ไอ้ที่ฉีดนะฮะ แล้วก็มีหม้อลมอันนี้ อันนี้เรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่จะทำใหม่คือต้องซื้อนะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งบประมาณประมาณพันพันห้าประมาณนี้ ไม่เกินนี้นะสีประมาณหนึ่งลิตรนะครับ สีประมาณหนึ่งลิตรนะฮะ สีผสม นะครับ ถ้าใช้ทั้งคันก็ประมาณสี่พันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook เจมส์ เอส ซี นะครับผม แล้วก็ ไอ จี เจมส์ช่วงชัยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว ก็มีมีเพียงเท่านี้นะสำหรับ Honda Accord ท้ายสองก้อนนะครับผม โอเค บาย